ไม่เป็นไรถือแค่นี้ก็ได้
อ่ะใหม่
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
ทำผมสวยย่างผมทำดีดี สวยยัง
ดูเขาเกรงนะคะ
ต้องเหยียบไปทาง
ครั้งแรกครั้งแรก
วางเท้ามาแบบนี้เออ เยอะไปไหมครับ
สวัสดีครับลูกเพจทุกคนตอนนี้ พี่น้ำผึ้งขึ้นแท่นแล้วนะครับ ขึ้นแท่นถ่ายบัตรประชาชนแล้ว ครั้งแรกของเขาในรอบสี่สิบกับห้าสิบปีแล้วนะครับ พี่น้ำผึ้งได้ถ่ายบัตรประชาชนแล้วหลังจากที่พลัดพรากจากแม่กับห้าสิบปีเลยนะครับ
กล้องสีดำกล้องสีดำ
อนุญาตให้อมยิ้มได้นะแต่ไม่เห็นฟัน
อย่าขยับตัวได้แล้วใช่ไหมพี่ เอา เขาเขาจะงง
ดูงงง ไงคนนี้
ดูตัวเองมาดูนี่
ไปดูบัตรประชาชนลูก
เอา
ไปดูบัตรหนูเนี่ยบัตรประชาชนหนูเนี่ยลูกเนี่ย
ชอบไหมถ้าไม่ชอบเขาที่เขาเขาใจดีเขาให้ถ่ายใหม่
เออเอาอมยิ้มอีกสักหน่อยไหมจะได้สวย
นี่พี่พึ่งเอาเท้าวางเหมือนนี้เลยนะ
อมยิ้มเฉย
ๆเออ
เอาเท้าวางเหมือนข้างล่างนะ
น่าจะมีเสื้อสีแดงให้ใส่เนาะ
มันไม่แจ๊ดเลยใช่ไหม
ถ่ายบัตรมันจะสวยมาก
อ๋อ
เนาะเอาเสื้อทีมงาน ยืมเสื้อทีมงานใส่
เดี๋ยวนิ่งๆมองกล้อง
เช้าเขาใส่สีแจ่มแต่เขาถอดออก
เออเนาะ
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ่ะยิ้มหน่อย
มองกล้องมองกล้อง
ยิ้ม
เขินเขินเขิน
นี่ไปไหน
อมยิ้มได้แต่ห้ามเห็นฟัน
เอาแล้ว เขาถ่ายบัตรอ๋อเหม็นฟันยิ้มมุมปากได้อ๋อ
สวยๆได้
อ๋อ
เฮ้ยลบหน้าไปถ่ายบัตรนี้ด้วย
ต้องใช้ลายมือเขาด้วย
งี้ได้ไหมพี่
บอกว่าปากเบี้ยวไม่ได้
อ๋อ
เขาต่ออยู่ไหนอ่ะ อ้าวไม่ใช่บัตรเรา บัตรเราแค่เข้าทะเบียนราษฎร์
อ๋อ
เอาอะไรมือต่อ
ใช่เพราะว่าบัตรครั้งแรก
โอ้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 
เออเอา
ไม่มาค่ะ
คนนี้เขาไม่ได้เลยนะใครจับอะไรเขาหน่อยก็ไม่ได้เนี่ย
เออ เขินขี้เขินขี้เขิน
เคยเจอแบบว่านางอายม้วนไม่ได้เลยม้วนไม่เคยหน้าเลย
<laughs>
วันนี้ได้บัตรประชาชนแล้วดีใจหรือเปล่า
น่าจะให้ใส่เสื้อสีแดง
เมื่อเช้าใส่เสื้อแจ่ม
หน้าตาดีใจเป็นยังไง
เออ
เอาไปออก
ก็งี้แหละใช่ไหม
ถอดออกเนาะ
โอ้ยยินดีนำเลยจ้านี่ลูกเพจสวัสดีครับตอนนี้พี่น้ำผึ้งได้ถ่ายบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาต่อมาร่วมกันรับผิด
ครั้งแรกครั้งแรกในรอบ
ลายนิ้วมือ
ปอต่อละครับสวัสดีครับปอต่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ประหลัดบัตร คนนี้คือบุคคลสำคัญของเรานะครับประหลัดบัตรปอต่อ ถ้าไม่มีเขาพี่น้ำผึ้งมีบัตรไม่ได้นะครับ
ต้องมายืนถ่ายอีกทีนี้เก่งอีก
<laughs>
ถ่ายใหม่ ชื่อจริงชื่ออะไรนะน้ำผึ้งอะไรนะ
เกษาพร
เกษาพรไอ้ยะ
นางสาวน้ำผึ้ง
คุณตา
อ๋อ
คุณแม่มันใช้นามสกุลตา
ขอบัตรแม่กับบัตรเจ้าบ้าน
บัตรแม่เจ้าบ้าน
เจ้าบ้านเดี๋ยวกลับมา
เขาไปเสียบหม้อหุงข้าวเดี๋ยวมา ขายของที่ตลาดยายเปียขอบัตร
<laughs>
เดี๋ยว
ประชาชนหน่อยจ้ะ
บัตรแม่ แม่ก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็เอาบัตรเจ้าบ้านด้วยเจ้าบ้าน
ไปเสียบหม้อข้าวเดี๋ยวมาแกว่าหม้อข้าวที่ตลาดนั้นเนี่ย
ฉลองฉลองฉลองอะไรดีลูกเพจ ฉลองอะไรดีว่ามาสิ
อ๋อไม่เป็นไรแกไปเสียบหม้อข้าวเดี๋ยวก็มาเออเดี๋ยวแกก็มา
ยังไม่กลับ
พุทธเนาะ ใช่ไหมนับถือศาสนาพุทธนะ
พุทธค่ะ
<laughs>
งงอยู่
หรือว่าอยากเป็นคริส
นี่ตะกี้พี่เจ้าหน้าที่คือของพี่น้ำผึ้งเนี่ยเขาระบุวันเกิดไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าแม่เขาก็จำไม่ได้ รู้แต่ว่าเกิดปีเถาะ
อ่าหนึ่งแปด
ปีหนึ่งแปด เจ้าหน้าที่เขาก็เลยใส่วันที่ให้เป็นอะไรนะวันที่หนึ่งมกราถือว่าทั้งฉลองสิ้นปีแล้วก็ปีใหม่ด้วย
หนึ่งมกราคม
ฉลองหมูกระทะเหรออ๋อเจ้า
ตั้งเตาเลยบอกไง
ตั้งเตาเลยเป็นไทยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่แล้ว นะครับ เป็นไทยแล้วน้ำผึ้งเป็นไทยแล้วจ้า อย่างนี้ต้องฉลอง ตอนนี้พี่ๆเจ้าหน้าที่ส้มสำตำไก่ย่างค่ะเขาบอกสำตำไก่ย่าง
เจ้าไหนเด็ดอ่ะ
<laughs> เออส้มตำนี้กินได้ทุกโอกาส
นัวนัว
ดีใจด้วยนะคะหมดปมแล้วใช่แล้ว พี่พรพี่มนสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยเลี้ยงหมูกระทะค่ะโอ้โห นี่เราเดินทางมาตั้งแต่เมื่อเช้านี่กี่ชั่วโมงนะสี่ชั่วโมงครึ่ง
พี่พึ่งเบอร์พี่พึ่งเบอร์อะไรนะ ลุงเจี๊ยบขอเบอร์พี่พึ่งหน่อย
มีเบอร์เปล่า เออโทรศัพท์เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอา
ยินดีด้วยนะคะพี่ระวีวันโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดสอง
หมูกระทะปุ๊ปุ๊
ห้ามเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะ
หมูกระทะป้าปุ๊จ้าฉลอง <laughs> ดูหน้าคนดีใจ หน้าคนดีใจ
ไม่ยิ้มแย้มเลย
พึ่งยิ้มหน่อย น้ำผึ้ง ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะ
ทำนี้
ในชูสองนิ้วให้ลูกเพจหน่อยดิไอ้ยา เขาเป็นคนน่าจะเป็นคนไม่ยิ้มนะลูกเพจนะเออ
เออ
<laughs> คืนคืน
เขาห่วงนะตู้ออกไปไหนไม่รู้ไง
แต่เขาคุยเก่งนะ
อ๋อเหรอ
เขาห่วงนะตู้อยู่หันซ้ายหันขวานี่
ไปเรียกมาด้วย
คุณแม่ประกอบอาชีพอะไรคะ
ไปเรียกตะตู้มา
เดี๋ยวคุณแม่ประกอบอาชีพอะไรคะคุณแม่เปีย
อ๋อ ไม่มี กอบอาชีพอะไร ทำอะไรอยู่บ้าน
ค้าขายหรือเปล่า
ใช่มานี่ก็ถาม
อาชีพมานี่ อาชีพอะไรคะ ค้าขายหรือว่ารับจ้างหรือว่าทำอะไร
รับจ้างไหมรับจ้างอยู่ไหมยังทำได้อยู่ไหม
แม่แม่ประกอบอาชีพอะไรคะ ตอนเนี้ยทำอะไรอยู่
ก็รับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไป <laughs> แม่ประกอบอาชีพอะไรคะจะให้ไปไหนคะ
ไก่
จะให้แม่ไปไหน
<laughs> ยิ้มเปยๆนะ
ลุงเจี๊ยบไปตามน้าตู้หน่อยดิพี่พึ่งแกหันซ้ายหันขวาน้าตู้ไปไหนน่ามาแล้วมาแล้ว
อ๋อเขาเป็นห่วงแฟน <coughs> สาวนาห่วงแฟน
พี่พึ่งบอกเดี๋ยวไปรักนอนหลับอยู่ไหนอีก
<laughs> เขาชอบไปแอบนอนหลับเหรอ ตอนนี้เซ็นเอกสารแล้วนะครับ อ๋อพี่น้ำผึ้งเขาเขียนหนังสือไม่ได้ ก็เลยให้สแกนนิ้วมือ
หมดแล้วนะมืออะ เพราะว่าแปะมาตั้งแต่นู่นอ่ะ
<laughs>
ทุกช่องเลย
ไม่เป็นไรเลอะทั้งมือก็ได้นะได้บัตรอ่ะ เออถูถูเลยเอา
ตามดูอีเต้ยทุกเคสเลยร้องไห้ทุกเคสเลยใช่ไหม
พี่พึ่งถูมือเลยมันจะได้เช็ดออกไอ้หมึกอ่ะเออ
แล้วก็เอาไปลูบหน้าอีกทีนึง
รอผลิตบัตรอย่างเงี้ย
เอายะ
อะไรนะครับ
รอผลิต
รอผลิตบัตรแล้ว ขั้นตอนนี้แล้ว
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวคุณจะได้เห็นบัตรประชาชนครั้งแรกของคุณนะเนี่ย
เออ เดี๋ยวเขาจะได้สัมผัสแล้วนะ สัมผัสแรก first impression
โมโหตาตู้อยู่โมโหอยู่
รู้สึกว่าคนรอตื่นเต้นมากกว่าเจ้าตัวอีกแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องโมโหตาตู้เขาอยู่เนี่ยแหละ
<laughs>
โอเค
ของขึ้นเหรอ
ของขึ้นอยู่ของขึ้นอยู่
ของขึ้นของขึ้น
เดี๋ยวหาหลับไหนอีกก็ว่า
แฟนแอบไปหลับ แฟนแอบไปหลับที่ไหนมาก็ไม่รู้ เขาเคยไปแอบหลับที่อื่นมาเหรอ ไปแอบหลับมา เป็นคนไตเต็ม เอ้ย เป็นคนไตว่ะ เป็นคนไทยเต็มตัวแล้ว พี่สาวชน นี่
ห่วงก็ทีนะ
พี่รุ้งราว พี่รุ้งลาวัน สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลย พี่สเลอร์บี้ สวัสดีครับ ขอบคุณรายการอีเต้ยอีจันแทนทุกๆคนเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆครับที่ติดตามเช่นเดียวกัน ปลื้มมากเคสนี้พี่โจแอน
เอาละฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
พี่สเลอร์ปี้บอกว่าอะไรเนี่ย
เอาละเอาอยากถ่ายอีกรอบปะ
ดีใจ ทำไรตะตู้
โจ้
ไม่รู้เรื่องละ
ถ่ายเปล่าตัวเองก็ถ่ายที่นี่ไม่ใช่หรอถ่ายที่นี่ป่ะ ไม่ได้ถ่ายที่นี่หรอถ่ายที่ไหน
ไม่รู้
อ๋อถ่ายวังน้ำเย็นนู่นเขา
อ๋ออ๋อ เราก็ว่าเขาไม่รู้เรื่องนะ อีเต้ยอีตัน น่ารักที่สุด
ชอบน้องเตยมากเมื่อกี้เห็นน้องเตย
<laughs> แซวนะพี่สาวชน ดูทุกเคส น้ำตาไหลทุกเคสเลยจ้า พี่รัตนา สวัสดีครับ พี่ปัทมา สวัสดีครับ
กินข้าวหรือยัง
เขินเหรอ ว่าหนูเหรอ อ๋อพี่ ว่าตากล้อง นี่เต้ยก็ถ่ายพี่อยู่นะ ดีนะไม่โดนด่ามาทางนี้เนี่ยเนาะ <laughs> ก็เป็นดาราสาวว่ะ เราเป็นดาราสาวแล้วไม่ให้เขาถ่ายเขาจะไปถ่ายถ่ายใคร นะ
ขออะไรนะ
ไปทั่วประเทศ
โทรศัพท์
ย้อนย้อนย้อน
ใคร ขอขอใคร ก่อนเนี่ยเหรอทำไมเอาทำอะไร
สวัสดีคร
หมายัถึงนาตู้อยากได้โทรศัพท์อ๋อมากระซิบพี่บอกว่าขอโทรศัพท์
บ หนูจะเอาไหนมาให้ล่ะ
นี่ไงเอาโทรศัพท์ให้เขาใช้มั่งเหรอ
รอรอเดี๋ยวรอกันตอนนี้กำลังรอผลิตบัตรให้พี่น้ำผึ้งอยู่นะ ตะกี้ถือกล้องแช่ไว้ที่ที่พี่น้ำผึ้งเยอะละ หันมาดูหน้าเต้ยบ้าง หน้าสวยๆของเต้ยเนี่ย
ทำไมอะ
เดี๋ยวรอผลิตบัตรแล้วก็จะได้เห็นเขา
ไม่อยากให้ถ่ายอีกเหรอ
อยากรู้ไปทั่วประเทศเลย
สัมผัส บัตรประชาชนเป็นอันแรกนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิต อืม หมูกระทะต้องเข้าแล้วเนาะ เออหิวละ อุ้ยหัวฟูจังเลยอะ ต้องไปนั่งตรงที่แสงเข้าหน้าก่อนไม่งั้นไม่สวย เมื่อไหร่จะถึงคิวเราบ้างเนาะ ส่งมาหรือยัง ส่งมาหรือยังเรื่องราว ส่งเข้ามาให้ถูกให้ถูกต้องนะครับผมให้ให้เอ่อจะมีที่สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าเพจนะ แล้วก็กรอกข้อมูลเข้ามานะครับ ถ้าผ่านการคัดเลือกนะ ทางรายการถึงจะติดต่อกลับไปคุยนะครับ ต้องยอมรับว่าเยอะจริงๆหลังบ้านที่ส่งเรื่องเข้ามาให้เราช่วยเหลือแต่พยายามจะช่วยให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ว่าอ่าถ้าจะให้ช่วยทุกคนทุก inbox ที่ที่ติดต่อเข้ามาบางทีมันก็ อาจจะเป็นเรื่องที่ยากและเกินกำลัง สำหรับเราไปหน่อยนะครับ แต่ว่าจะพยายามช่วยให้ได้มากที่สุดขอแค่ คุยกันด้วยหัวใจคุยกันให้รู้เรื่องแค่นั้นเอง นะ คุยกันให้รู้เรื่องและมีข้อมูลเอกสารหลักฐานไม่มากก็น้อยให้เรานะมีจุดเริ่มต้นบางคนมาทักมาแค่ว่าอยากจะตามหาพ่ออยากตามหาแม่ครับถามมีหลักฐานอะไรบ้างก็ไม่มีมีเรื่องราวอะไรบ้างก็ไม่มีแค่อยากเจออะไรเงี้ยบางคนมันคุยไม่ถึงหัวใจ เราก็ เราก็จำเป็นต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องคัดเลือกว่าเอ้ยเราจะช่วยใครบ้างถึงถึงจะเอ่อ เขาเรียกว่าเราเราควรจะช่วยใครได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ เต้ยสวยค่ะ สวยและใจดีที่สุดใช่ไหม นี่ฝากเข้าไปติดตาม อีกช่องทางหนึ่งของเต้ยวาไรตี้ด้วยนะ YouTube อะ เต้ยวาไรตี้อะพิมพ์เข้าไปเลย จะเห็นคนสวยๆอยู่ในนั้นเลย ใช่ครับผมพี่ อาอะไรอะรัฐ พี่ เคสที่ฝากไว้กับ สวนอ้อยใช่ครับใช่ครับ ที่บ้านยอดห้วยแก้วอันนี้ตอนนี้เจอพี่น้ำผึ้งแล้วนะครับตอนนี้รอทำบัตรประชาชนอยู่ รอผลิตบัตรอยู่ถ่ายบัตรเรียบร้อยละเพิ่มชื่อเข้าทะเบียนบ้านก็เสร็จเรียบร้อยละ น้องเต้ยหน้าใสอิ่มบุญมากๆขนาดจริงเหรอ ออร่าออร่าใช่ไหมมันมีออร่าของคนสวยไง อุ้ยได้แล้วนั่นน่ะบัตรเขาน่ะ ไหนเขาเห็นบัตรเขาแล้วนั่นน่ะ อ่ะได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นลางๆไหมบัตรประชาชนของพี่น้ำผึ้งอ่ะเสียงเป็นไรกัน น้องเต้ยหน้าสวยมากครับ <laughs> แหมพี่อนาคินพี่ก็อวยกันเกินไป โอ้โห
มาประหลัดถ่ายบัตรมามอบบัตร
มามอบบัตรก่อนเร็ว
เดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวจะเพิ่งไปเดี๋ยวให้ประหลัดมามอบบัตรด้วย
ได้แล้วก็ขอบคุณมาก
ขอบคุณขอบคุณประหลัดเพียงหน่อยเร็ว ประหลัดเพียงอุตส่าห์ช่วยนะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปด้วยกันทุกคนแหละเข้ามาทุกคนเลย เอาเขาต่อไปไหนแล้วต่อ
ปอตอไหนอธิบายหน่อยสัมผัสแรกในการสัมผัสบัตรประชาชนของตัวเองโชว์ไม่ได้สิมันเป็นข้อมูล ถ่ายถ่ายให้ดูไกลๆได้นะครับแต่ว่าอันนั้นมันเป็นบัตรประชาชนข้อมูลส่วนตัวพี่น้ำผึ้งเนาะ
ถ่ายไกล
ถ่ายไกลๆถ่ายไกลๆ
เอาครอบครัวเข้ามาด้วยมาถ่ายด้วยกัน
ได้มามาถ่ายบัตรหน่อยเลยอุ้ยพี่น้ำผึ้งได้บัตรแล้วนะทุกคน ช่วงเวลาที่รอคอยมา ทาง ได้ครับ
ตู้ตู้มา
เอามาแม่เออ
ไงยังไงในที่สุดเราก็มีวันนี้วันนี้ที่รอคอย สี่สิบห้าสิบปีที่รอคอย
มองกล้องผมนะมองตรงนี้นะโอเคครับหนึ่งสอง
นั่นไง
นี่กล้องนี้มองกล้องนี้ยายเปียมองกล้องมองกล้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่มองมองมองกล้องนี้นะตรงนี้นะโอเคหนึ่งสองสาม นะ
ได้แล้วได้แล้วได้บัตรแล้วเลิศที่สุดปังที่สุด
นี่นะครับหนึ่ง สองสาม
ยิ้มหน่อยสิ
number one
โอเค
ไม่ยิ้มเลยอ่ะ
เออ นี่เขาหน้ายิ้มกว่าตอนยืนตรงนั้นอีกนะเนี่ยโอ้โห
ไปเธอเข้าไปถ่ายรูปกับพี่น้ำผึ้งกับปอหน่อยปะ
แล้วทางทาง ทางอำเภอไม่ถ่ายรูปตอนมอบเหรอครับ
ไม่ไม่หรอกมั้งปอไม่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 ต้องถ่าย พี่พึ่งเข้าไปถ่ายรูปกับน้องเต้ยกับประหลัดหน่อย นะครับร่วมถ่ายภาพ ยินดีกับบัตรประชาชนใบแรก อ่าโชว์ไกลๆนะไกลๆอ่า
โอเคครับนะ
กล้องนี้นะครับ
โอเคครับหนึ่งสองสาม นะหนึ่งสองสาม
แล้วก็คือผู้ยิ้มหน่อยเนี่ย
เออ
ยิ้มไม่ออก
ขอบพระคุณท่านประหลัดหน่อยพี่พึ่ง
เพียงไหนเร็วขอบคุณประหลัดหน่อย
อ๋อเขาจะถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูปอ๋อ เออเออเออ อืม
โอเคครับ นะ ขออีกทีขออีกทีพี่ตุ้ม
เดี๋ยวเขาก็ด่าอีกหรอก
อืมถ่ายอยู่ได้ ขอบคุณพี่ๆเขาหน่อยขอบคุณครับขอบคุณท่านประหลัดยัง เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทีมงานอีเต้ยอีจันด้วยนะคะ ทุกคนเลยค่ะ
เดี๋ยวน่าจะกลับเลย
ครับ
สี่ชั่วโมงครึ่งนะปอ
ดูขอดูบัตรหน่อย
ด้วยด้วยกันนะครับปอ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ครับขอบคุณปอเพียงนะครับ โอเค ปิดไลฟ์นะลงแล้วนะอ๋อเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุย อ่ะโอเคเดี๋ยวน้องคุยก่อนเดี๋ยวพี่ถืออุปกรณ์ออก
ได้ได้ได้ happy เรียบร้อยกลับแล้วนะพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ครับ happy happy ไหนคุณเจี๊ยบคะคุณเจี๊ยบรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
รู้สึกโล่ง
โล่งเลยค่ะจะได้ไปขายของแล้วใช่ไหม ไหนคุณแม่เปียคุณแม่เปียไม่ได้คุยกันเลยรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ก็ดีใจค่ะหายห่วงแล้วค่ะ
เอ๊ะ
หายห่วงดีใจค่ะ
หายห่วงแล้วได้บัตรแล้วนะโอเค
จ้า จ้า
เอาไปไหนละ แม่เล็กอะ
เข้าห้องน้ำเหรอ
อ๋อห้องน้ำอ๋อโอเคโอเค
นะหากล้องอยู่
เดี๋ยวรอสัมภาษณ์คุณน้ำผึ้งเขาก็อุ๊ยตรงนี้หนูสวยมากเลยอะ อยู่ตรงนี้สวยมาก
ไปก่อนนะ
จ้าจ้าเดี๋ยวตามไปช้อปปิ้งโอเคโอเค เดี๋ยวตามไปอุดหนุนเด้อ
เอารถจอดตรงไอ้เนี่ยปั๊มปตทอ่ะ
โอเค
อยู่ติดกันเลย
โอเคโอเค
ถือว่าเร็วสุดแล้ว
เก่งเก่งมาก
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น
เดี๋ยวไปเดินหานะที่ตลาดอ่ะ
อานุภาพบันดาล
นั่นนะตบมือตบมือ
ฝากกดฟ้าตบก็ไม่เข้าจังหวะเนี่ย
ยังไงล่ะคะเขาเพลงเพลงเขายาก
ไหนร้องร้องเพลงด้วยกันหน่อยเร็ว ปาฏิหาริย์แห่งรักอะไรเร็ว
เอ้าเสียงไม่น่ารักเหมือนหนูอะ
ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาล
อ่าสองสองสาวนั้นมาถ่ายข้างหน้าหน่อยค่ะมาคุยกับน้องเต้ยหน่อยเออ
ฝากกด ฟ้า ได้
ถ่ายตลอดแต่เราไม่ค่อยได้ถ่ายอะ
ไหนพี่น้ำผึ้ง
เออ
มาคุยกับหนูหน่อยเร็ว
ไม่ต้องเดินยืนก่อน
ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงอุ้ยมีใครใส่หมูไอ้ใครใส่ตุ๊กตา ใครใส่ทำไมมันมีตุ๊กตาด้วยอ่ะเขาให้ของขวัญเหรอ
เหรอ
ไหนรู้สึกยังไงบ้างไหนคุยกับบอกผู้เพจหน่อยเร็วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างได้บัตรประชาชนแล้วเนี่ย คุณเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ดีใจ
ดีใจเหรอแล้วหลังจากนี้ได้บัตรประชาชนแล้วไปทำอะไรต่อ
พูดไม่ออกนึกไม่ออก
นึกไม่ออก
โอเคโอเคแกก็จะเป็นพูดพูดไม่เก่งนะครับดีใจเสียใจก็หน้านี้แหละนะดีใจเสียใจตื่นเต้น
นึกไม่ออก
เอ็นผมทำเอง
สรุปว่าดีใจใช่ไหม เออไหนจูบบัตรประชาชนโชว์หน่อยดิ
เอ๊ะทำดิจุ๊บจุ๊บบัตรโชว์ดิ
บอกว่ารู้ทั่วประเทศเลย
ไหนแม่เล็กแม่เล็ก แม่เล็กรู้สึกไงบ้างตอนนี้เนี่ย
ดีใจมากค่ะขอบคุณลูกเพจทุกท่านนะคะขอบคุณ
ไปตรงไหนไปตรงไหน
มากเลยค่
โอ้
รายการเพจ
ะ
เน่ลุงเปีย
เต้ยจันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ไงคนแกล้ง
ดีใจมากๆเลย
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค โอเค
นี่ไงคนแกล้งอยู่เนี่ย
แกล้งอะไรอ่ะ
แกล้งอะไรอ่ะ
เนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs> อะไรก็ดูเอาดิ คืออะไรอ่ะ
อะไร
เอาไม่รู้
อะไรอ่ะ
ไปเอามาจากไหน
เนี่ยอยู่ตรงนี้
อ๋อไปเก็บอะไรมาไม่รู้
จดหมาย นึกว่าส่งจดหมายรักให้กัน โอเคไปแล้วลูกเพจภารกิจ happy เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างตอนนี้เราเดินเรื่องตามหาพี่น้ำผึ้งจนเจอและพอเจอเขาแล้วพอรู้ว่าเขามีสถานะที่ไม่ใช่คนไทยเพราะว่าใบเกิดที่ติดตัวเขามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ตอนเด็กไม่สามารถทำบัตรประชาชนได้เพราะว่าพ่อแม่แท้ๆไม่มายืนยันตัวตนให้เขานะครับก็เกือบห้าสิบกว่าปีก็ไม่มีบัตรประชาชนเลยนะครับก็ตอนนี้เดินเรื่องมาจนถึง step สุดท้ายที่เราจะช่วยเหลือเขาได้แล้วก็คือเขาได้บัตรประชาชนแล้วเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
เดินหนี
อ่ะเย่หน่อยเร็วเย่หน่อยเร็วเย่ไปเลยเย่ บ๊ายบาย
ไปพูดดิพูดดิมีบัตรแล้วจ้า
ไปแล้วนะครับขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามนะครับ
มีบัตรแล้วจ้า เอาใหม่พูดอีกที
มีบัตรแล้วจ้า
เอ
เอ
อ
อเปิดไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณมากครับทุกคน